ครับก็ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ย้ายจากทาง ลำคลองนะครับขึ้นมาสู่บนบกนะครับก็มาเข้าสู่ชุมชนของวัดภาษีเจริญนะครับ
ลูกมา
ก็ตอนนี้กำลังจัดระเบียบนะครับ
นู่นเลยไปต่อนู่นเลย
กับพี่เล็กนะครับก็กำลังดูอุ๊ยโทษลูกไปเดินนู้นลูกอยู่ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยลูก
ปลาต่อแถวลูกเว้นระยะด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเรากำลังจัดระเบียบนะครับเพื่อที่ป้องกันชุมชนนะครับไม่ให้
มีกรรไกร
เกิดการแพร่ระบาดนะครับ
ไม่อย่าแป๊บนึงให้อันนี้ อย่างนั้นต้องถอยรถมาช่วยหน่อย
ถอยมาอีก รถถอยมาอีกหน่อยนะ ระวางตรงนี้แล้วก็ให้เขาหยิบ
ได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวถอยรถ
ล่มๆหน่อย
เดี๋ยว กรรไกรมีไหม
น้องฉีกมาเลย ฉีกเลย
ถอยรถแล้วมาฉีกแล้วยก
อ่ะมาก่อนเดี๋ยว อาหารแห้งอันนี้ข้าวกล่องนะร้อนๆ
ข้าวคนละกล่อง
คนละกล่องนะครับหยิบเองนะครับเพราะว่าเราป้องกันการแพร่ระบาดนะครับคุณป้า
หยิบแล้ววนออก
หยิบแล้วเดินออกเลยนะครับ ออกทางนู้นเลยครับ
ครับ ลูกมา
อันนี้ทหารเรือปรุงร้อนๆเลยนะครับเพิ่งทำเสร็จมานะครับทานได้เลยนะครับไม่ต้อง ห่วงนะครับอันนี้ก็ อย่างที่บอกพี่เล็กไปแล้วก็เราก็ปรุงสุกมาตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยถึงเวลาพอดีเลยกำลังทานข้าวกันได้เลย
ครับ ครับ
น้องเอาน้ำมาวางนี้เลยลูก
คนละขวด
มาวางตรงนี้เลย วางบนนี้เลยบนนี้เลย
กับข้าวน่าจะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ ว่า
น้ำหนึ่งเหมือนกันครับเหมือนกันหยิบได้เลยครับ
น้อง หยิบน้ำไปด้วยนะครับหยิบน้ำไปด้วย
ครับครับขวดหนึ่งครับ
ครับขวดหนึ่งนะครับคนละขวด
นี่ครับเชิญครับ ได้ครับ2 กล่องเลยครับแล้วน้ำ 2 ขวด
ได้ครับ ได้เลยอ่ะถือน้ำสองขวดนะครับ
น้อง
อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นวิธีการใหม่นะพี่เล็กก็คือเราก็เว้นระยะไว้หน่อยนะครับ
หยิบเลยครับ ครับ ใช่ครับ
เพื่อ save ทั้งคนมาให้แล้วก็คนที่มารับนะครับ
โอเคหยิบได้เลยครับ
หยิบไปเลยนะครับแล้วก็น้ำขวดนะครับ
น้ำ1 ขวด ได้เลย
ได้เลยครับ3กล่องนะครับ
3-4 คนเลยเหรอ
เอากี่คนยาย
3-4 คนเลยเหรออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาหยิบไปเลยยาย
3-4 คนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอันนี้3-4 คน4 คนเนาะ
3-4 คนนะ4คนใส่ถุงไปเลยนี่ยายถือไปนะถือไง
อ่ะนี่ครับ
ครับยายเอาน้ำไปด้วยนะยาย
อ่ะรวบไปแล้วครับ
อ้าว ปันความสุขกันนะยายนะถือไหวไหมยาย น้อง
มีทหารไปช่วยคนหนึ่งมา
น้องไปช่วย
ทหารวางน้ำเลยทหารวางน้ำมา
ได้เลยนะครับ
ช่วยยายไปแล้ว
ก็ถ้าครอบครัวไหนมีกี่คนบอกแล้วก็รับเลยนะครับ
อ่ะ หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
หยิบได้เลยนะครับ
หยิบ2 กล่องก่อนหยิบน้ำไปด้วยครับ
พร้อมน้ำด้วยนะครับ
ครับ
เดินออกเลยนะครับ
เว้นระยะหน่อยนะครับ
หยิบได้เลยนะครับ พร้อมน้ำไปเลยนะครับ เอาน้องวาง
โอเคข้าวรอก่อน ไม่ต้องหนาแน่นละ หนาแน่นเกินไป อ่ะให้ก็หยิบเองครับแค่นั้นก่อน จีแล้วครับสิ
สี่คนหยิบเลยครับหยิบเองเลยครับ
น้ำเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ครับเอาแค่ระวังลูก สุดรอ ไม่เป็นไรน้ำหมดก่อนค่อยยกมาเป็นแพ็คก็ได้ ครับ
ได้
5 กล่อง ครับ
เอาเท่าที่พอนะครับเผื่อคนข้างหลังได้นะครับ เดี๋ยวพี่เล็กคนละกล่องดีกว่าเนาะ
ครับ ได้ เดี๋ยวจะไม่พออย่างนั้นคนละกล่อง
เดี๋ยวไม่พอคนละกล่องนะ ครับเลย
อุ้ย โทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
โทษครับ
หยิบคนละกล่องเลยลูก
หนูมากับใคร กล่องเดียวเอาน้ำยังไม่ต้องเอาข้าวก่อนอ่ะลูกไป
เอาลูกไป
อ่ะ
ลูกไปเลยวนทางนี้ลูก
ลูกวนเลยอ่ะวนเลย
โอ้
อ่ะเร็วหนู
อะไรครับ
หยิบเลยคนละกล่องก่อนนะ
วนออกเลยลูกวนเลยออกแล้วโอนเลยลูก
เดี๋ยวตอนนี้เยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวสี่คนก่อนเดี๋ยวแบ่งคนก่อน ครับ ออกเลยค่ะ โอเค ครับคนละกล่องก่อนนะครับ
คนละกล่องนะครับคนละกล่อง ก็พี่เล็กชุมชนนี้เขาบอกว่าประมาณ200หลังคาเรือนนะครับ
ครับ ครับ
เราก็มีพอที่จะพอให้พอ200 ห้อง200 ห้อง
อ๋อก็เลยไป 200 ครัวเรือนไปเลย
ก็200ครัวเรือนนะครับ ออกนี้เลยครับออกนี้
ชิดกันไปแล้วทหารชิดหน่อยนี่ตอนนี้เบียดกันเลยอ่ะ
เว้นรบกวนเว้นระยะหน่อยครับเว้นระยะหน่อย
คนละกล่องก่อนนะครับน้ำหนึ่งกล่อง ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่ง ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่ง ครับข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งก่อนนะครับ
ค่อยๆลงไม่ต้องรีบ
ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งครับนะครับ
ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งครับ
ข้าวหนึ่งน้ำออกนู้นนะครับเอา
เดี๋ยววนออกทางนี้นะครับวนออกทางนี้
งงครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวให้เขามาหยิบเองเดี๋ยวเขามาหยิบเองครับ
ให้เขาหยิบเอง
เอาก่อนครับ ต่อแถว
ให้หยิบเองนะครับหยิบเองนะครับ
นี่อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน
คนละชุดก่อนคนละชุดก่อนครับ
คนละชุดก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้เขามารับเองนะครับ
ครับ
ครับ
โอเค
ออกอ๋ออย่างนี้อ่ะ หยิบเลยครับหยิบเลยครับคนละชุดนะครับ
ครับ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ คนละชุดครับ คนละชุดเลยนะครับ หยิบน้ำเลยครับ อาหารเราเพิ่งปรุงสุกมาใหม่ๆนะครับทานได้เลยนะครับ หยิบได้ลูกหยิบได้เลยครับน้ำไปด้วยนะครับ หยิบไปได้เลยครับครับผมครับยินดีครับผม เจอเลยครับออกทางนี้เลยครับ เจอเลยครับเจอเลยครับครับ ครับผมครับ อาหารแห้งนี่เดี๋ยวฝากให้หัวหน้าชุมชนเขา
คือทีนี้ผมก็เอาไว้ส่วนใหญ่ผมจะเลือก
ใช่เดี๋ยวหัวหน้าชุมชนเขาประสานอยู่อันนี้ก็แจกเป็นทอดเลย ครับ
คนละกล่องก่อนนะครับ
คนละกล่องเลยครับ เดี๋ยวให้มารับเองนะครับรับเอง พี่เล็กเดี๋ย
ครับ
วอาหารแห้งเนี่ยเดี๋ยวให้หัวหน้าชุมชนเขาไปจัดสรรดีกว่า
ได้ครับอย่าให้ดีกว่าเพราะว่าจำนวนอาจจะไม่เพียงพอ
เราเอาเนี้ย ให้ได้ทานได้เลยนะพี่เล็ก
พี่อย่ายืนติดกันมากครับมันขออนุญาตนิดนึง
เว้นในระยะนี้ครับ
เสร็จแล้วกลับเลยครับเสร็จแล้วกลับบ้านเลยตอนนี้ออกันแล้วครับ
เลยครับ ก็เดี๋ยวอาหารแห้งเดี๋ยวฝากพี่ไปบริหารแบ่งให้ชุมชนแล้วกันนะ
โอเค
พี่บริหารเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้เราเอาแค่อาหารที่เขาแบบไปทานได้เลยนะครับ
ครับใกล้กันแล้วครับพี่ไม่ต้องชิดครับได้ทุกคนครับตรงนี้ได้ทุกคนครบแน่ครับ
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน ยังมีอยู่นะครับใครยังไม่ได้นะครับ เอาคนที่ไม่ได้นะครับเผื่อคน
แบ่งกันนะครับโควิดลำบากหมดทุกคนนะครับช่วยกัน
ข้างหลังด้วย ลำบากทุกคนแบ่งๆกันนะ เชิญเลยครับ ดึงเลยครับ โอ้
เอาระวังหยิบเลยครับลองเดียว
ระวังครับระวัง ครับ รบกวนเข้าแถวแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับยังมีเหลือเยอะครับ คนละกล่องเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้คนข้างหลังนะครับผม
ยิ้มหน่อยหันยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ
คนละกล่องนะครับคนละชุดนะครับน้ำขวด
<coughs> เดี๋ยวถ่ายด้วยดิ ถ่ายด้วยดิ นี่ไหนเนี่ยไหนเราเนี่ย
ข้าวกล่องกล่องหนึ่งหยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย
กองทัพเรือครับ สู้ๆนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอครับ
น้ำมาหยิบน้ำให้น้องหยิบน้ำไปด้วย
เราน้ำไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรียกมาได้เลยครับเรียกมารับเองนะครับ
น้องทหารคนนึงมาเก็บขยะนี่ก่อนข้างใต้นี่ป่ะ
ครอบครัวไหนที่ยังไม่ได้รับนะครับให้มารับกันเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วยมาไม่ได้ฝากมาบอกนะครับแล้วก็มารับนะครับ
ต่อแถวเลยลูกไป
แบ่งปันกันนะครับเผื่อคนข้างหลังด้วยครับ หยิบคนละชุดเลยนะครับ
เดี๋ยวน้ำทิ้งแกหมดอย่าเพิ่ง
คนละกล่องก่อนนะครับ
คนละกล่องครับคนละกล่องนะแล้วเดี๋ยวใครที่ยังไม่มาไม่ได้ก็ไปบอกเขามารับเองนะครับ โอเค หยิบเองเลยนะครับหยิบเองเลย คนละชุดนะครับคนละชุด
โอเค ยืนรอนี่ลูก
ใครยังไม่ได้มาเลยไปบอกพวกออกมา
อ่ะมาใครยังไม่ได้ออกมาแล้วครับ
รับคนละชุดเลยนะครับ อ้อมมาไหนครับอ้อมมาไหน มาแถวด้านหน้าเลยครับขอบคุณครับ คนละชุดนะถ้ามีครอบครัวกี่คนก็ให้มารับเองนะครับรับไปเลยครับคนละชุด หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
โอเค
เดี๋ยวอาหารเบลก่อนเดี๋ยวรอคนมา
พี่อย่างนั้นพี่ของถุงยังชีพพี่จะเอาไว้ไหน
น้องเอาน้ำขึ้นมาหน่อยน้ำ
เดี๋ยวผมลงหน้าปากซอยก็ได้
โอเค
ผมจะแจกพวก
พี่เอารถเข็นมารับ
คนละชุดนะครับ
เอารถเข็นมารับไปเลยดีกว่า
เลยเดี๋ยวผมให้
ข้าวกล่องหนึ่ง
หามาสัก2 คันเลยพี่
ครับ
เอารถเข็นมาดีกว่า
อยู่ข้างในครับนี่ครับ
จะได้ไม่ต้องยกหลายรอบไง
ครับก็วันนี้พี่เล็กเราก็ลุยมาตั้งแต่ ในคลองนะแล้วก็ขึ้นมาถึงฝั่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ชุมชน วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ใช่ครับ
ก็มาแจกของกับ พี่น้องประชาชน200ครัวเรือนเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้กำลังทยอยมาแล้วก็มีเว้นระยะห่างให้หยิบเองเป็นมาตรการหนึ่งนะ
ก็คือตามมาตรฐานของการ
ป้องกัน
ป้องกันนะครับในยุคโควิดแบบนี้
โควิดเนาะ เราก็ช่วยรักษาป้องกันเขาแล้วก็
ครับ
ป้องกันเราด้วยนะ
ครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดในภาวะปกติเนี่ยเราก็จะเข้าไปแจกตามบ้านเลยแต่ด้วยภาวะเงี้ยผมว่า
เว้นระยะห่างไว้หน่อย
นี่ดีกว่าครับ
นะครับ
ใกล้กันเกินไปแล้วลูก
ถอยนะครับถอยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลาทางท่านผู้ชมนะครับก็
ได้ครับ
เรามีกิจกรรมดีๆอีกเดี๋ยวเราก็จะมา Facebook Live กันนะครับก็ชวนเชิญพี่เล็กนะครับก็
ครับ ครับผม
อย่างที่ว่านะพี่เล็กนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่อยากให้ทุกคนน่ะ
ครับ
มีส่วนร่วมกันไม่ใช่เราหรือกองทัพเรือหรือพี่เล็กที่มาทำแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ครับ หรือว่าถ้าเกิดวันไหนนะครับท่านรวบรวมกลุ่มกันได้และอยากจะแบ่งปันนะผมว่าติดต่อมาทางรองก็ได้
ผ่านมากองทัพเรือก็ได้หรือ
แล้วก็ใช่ครับแล้วเผื่อเรามา
เราก็มา ร่วมกันทำอีกที
ร่วมกันทำอีกกิจกรรมกัน
โอเคงั้นฝากทุกท่านนะครับใครมีแรงเท่าไหร่ทำบุญเท่าไหร่ก็มาร่วมกันได้นะครับโดยให้ทรเป็นส่วนกลางก็ได้กองทัพเรือนะครับเป็นส่วนกลาง
นะครับ ครับ ได้ครับ ครับ
งั้นผมขออนุญาตลาเลยแล้วกันนะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ